ชัดแล้วทำไมออม กรณ์นภัสรับงานนี้ในจีนแม่ก้อยแจงละเอียดยิบ จากดราม่านางเอกสาวออม กรณ์นภัสร้องไห้กลางเวทีหลังงานแฟนไซน์ที่จัดขึ้นที่ฉางซาประเทศจีนเกิดปัญหาผู้จัดมีการใช้สิทธิ์เพิ่มหน้างานทำให้เธอต้องงานล่วงเวลานานถึง 7 ชั่วโมงก่อนผู้จัดเทหนีหายไปทำให้เธอถึงกับร้องไห้ขอดถอแฟนๆกลางเวที ในนระที่ทางช่อง 3 ได้ออกมาแถลงว่าจะทำการตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้นล่าสุดทางคุณแม่ก้อยนฤมลได้ออกมาชี้แจงในส่วนของตัวเอง และว่าจุดเริ่มต้นของการรับงานครั้งนี้มาจากคุณแม่เอง ซึ่งไม่เคยมีอยู่ในแผนของช่องคุณแม่ และน้องต้องไปทำงานกับมหาลัยอยู่แล้ว เลยเป็นคนเสนอช่องว่าอยากจะรับงานนี้เองได้นำเสนอเอเจนซี่ที่เคยร่วมงานด้วยหลายครั้งโดยที่ผ่านมาไม่เคยเกิดปัญหาใดๆ ด้วยความเชื่อใจ และเมื่อทำการตรวจสอบรายชื่อผู้จัดงานแล้ว ไม่เคยมีปัญหามาก่อน จึงมีการตัดสินใจเลือกรับงานนี้ ทางช่องได้ดูแลศิลปินอย่างเต็มที่ และด้วยความรักมาโดยตลอดคุณแม่อยากจะขอโทษทุกท่านที่เกี่ยวข้องหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะยังได้รับความเมตตาและการสนับสนุนจากทุกท่านเช่นเดิมค่ะ